เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ลงมาจาก เปโตรอซูแล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ดีมากอย่าหามาครับ
ดูสภาพแต่ละคน
อย่าหามา
<laughs>
ลุยน้ำแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
ของผมแป้วนี่น่าจะหนักสุดแล้วดูทรง
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนแป้ว
หมู่บ้านอะไรวะหมู่บ้านอะไรวะแป้ว อันนี้หมู่
คุยเรือต่อ
บ้านกุยเรือตอนะครับ ทางขึ้น น้ำตกเปโตรอซู แล้วก็ดอยมะม่วง30,000นะครับ ตอนนี้กำลัง
มาม่วง
เอาสัมภาระ ที่ที่เราจะไปนะครับ จะอยู่ที่ นู่นนะครับทิวเมฆ ครับตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะครับเปโตรอซู แล้วก็ ตรงนี้ปลายนิ้วนะครับ จะเป็นยอดดอยม่วง30,000นะครับ เรากำลังเริ่มเดินทางแล้วนะครับ เดินลุยน้ำนะครับตอนนี้ <laughs> มีทุกสภาพถนน ร้อนมากครับ ร้อนมาก เมื่อวานตอนมานะครับ จากแม่สอดมาอุ้มผางเนี่ย ฝนตกตลอดทางเลย บรรยากาศข้างทางสวยมากครับ แต่ว่าวันนี้ในช่วงเช้าเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ11 10 โมงนะครับ 10 โมง 11 โมงเนี่ย แดดค่อนข้างร้อนนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ เดินไปเนี่ยจะเป็น ทางเดินที่ ผ่านพวกไร่ของชาวบ้านนะไร่ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะแบบ ถ้าแดดก็ร้อนนิดนึงนะครับ ข้างหน้าเราเจอวิวน้ำตกอีกแล้วนะครับ เป็นธารน้ำ
อันนี้น่าจะเป็นเดลอพาโด
<laughs>
เดลอพาโดอะไรไม่รู้ เยี่ยม
ถือโอกาสล้างรองเท้า
ไปอาบน้ำก่อน
ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะครับ ยังไม่ถึงยอดมะม่วงนะครับ แต่ว่าเราอยู่ใน ยอดกล้วยนะครับ <laughs> นี่มีแต่ป่ากล้วย
กูไม่ไหวแล้วกูขอนั่งก่อน
ไอ้เชี่ย เหนื่อย
สายป่ากู
นี่เรียกว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันจะหักแล้วอะไรเนี่ย
โทษนะครับ ข้างบนมีเป๊ปซี่ขายด้วยเหรอ ไม่มีเป๊ปซี่3 ขวด 100
ราคาเท่าเบียร์เลย อ๋อครับ
กินเบียร์สิวะ
2 50
ข้างหน้าของเรานะครับ เป็นจุด แคมปิ้งแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ หมู่บ้านกุยเรือต่อนะครับ หมู่ที่6แล้วนะครับ ก็ ที่ข้างบนนะครับ เป็นน้ำตกนะครับ ตรงนี้ป้ายบอกว่าน้ำตกปิตุโกนะครับ
ว่า สบาย
ประมาณกี่โล
กิโลครับกิโล ว่ามี40 50
เอาเดี๋ยวมึงอย่าเซ่ดิสัตว์
หนักจัดเลย
ตอนนี้นะครับเราก็จะ เดินนะครับกำลังเดินขึ้นไปที่น้ำตกนะครับ ไฮไลท์ของเราก็ระยะทางตามนี้บอกว่าอีก3 กิโลนะครับ ทางขึ้นนะครับชันนะครับ ต้องมีหลักไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับปักเพื่อที่จะให้มือ ดึงขึ้นไปได้นะครับ ทางขึ้นไปน้ำตกนะครับ นึกว่าจะชิวๆนะครับแต่ว่าชันเอาเรื่องเลย เหนื่อย <laughs> นี่ครึ่งทางหรือยังครับ
ยัง
ยังใช่ไหม
ว่าลงไปเล่นข้างน้ำข้างล่างดีกว่าไหม
โอ้ เฮ้ยมาขนาดนี้แล้ว
ลงไปเล่นน้ำข้างล่างดีกว่า
มึงผ่าน 1,219 โค้งมาได้ <laughs> ต้องมาให้ได้
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ น้ำตกปิตุโกตกหัวใจนะครับเปโตรอซู อยู่ตรงนู้นนะครับ เหนื่อยมากนะครับเดิน มา3 กิโลกว่าๆนะครับจากแคมป์นะครับ มาถึงแล้วนะครับน้ำตก ครับตอนนี้นะครับเมื่อกี้ถ่ายรูปอยู่ที่น้ำตกนะครับน้ำตกรูปหัวใจ ฝนก็ตกลงมาอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าก็ไม่มีที่หลบฝนหรอก ก็เลยคิดว่าอ่ะเปียกแล้วก็เปียกไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นน้ำต่อ เว้ยกูหน่อย
แกบอก มึงต้องดันมา
ช้างเถื่อน
เนี่ยแล้วก็ดึง
ช้างเถื่อน แล้วกูแกะให้มึง
ไอ้โง่
แล้วทำไมนี้ไม่เหมือนกัน
มันคนละรุ่นเนี่ยของเถื่อนนี่เนี่ยกูแดกเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ฮะ
ตามเดี๋ยว
เอาไงต่อ
เล่นไพ่
มีคนเอายามาอยู่ใช่ไหม
เอาแป้วลงมาแล้ว
ไอ้บอกนี่ไงเออมันเอายามา
พวงเอา
อย่า
เอาไม่ถ่ายอ่ะ
ตอนนี้นะครับคือฝนตกหนักมากตกมาแบบ เนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดเลยนะครับ หลังจากที่เราเล่นน้ำที่น้ำตกรูปหัวใจเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะกลับแคมป์ละ เปียกทุกคนนะครับตอนนี้
เรียกตัดข้าว
มีหมูอีก
ฮะ บ้านน้องเมย์
เหมามา
มาห้อง
สวัสดีวันที่2ครับ ตอนนี้พวกเรากำลัง เดินขึ้นนะครับ ไป ดอยมะม่วงนะครับ ก็เป้าหมายของเราคือมะม่วง30,000นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่าครับ ตอนนี้ประมาณ7 โมงนิดๆนะครับ ก็ออกเดินทางกันละ นี่คือเส้นทางนะครับ จาก ช่วงจุดพัก ของครึ่งทางยอดมะม่วง 15,000นะครับ ตอนนี้ถ้าเรามองนะครับ เราจะเห็นวิวน้ำตกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะใกล้ถึงที่ 15,000แล้วนะครับ
ใช่น่าจะถึงได้
แต่ว่าฟ้าไม่ค่อยเปิดเลยนะครับ ไกลนู่นนะครับ สองสายน้ำตก ตอนนี้นะครับเราเดินมาถึงที่ยอด มะม่วง 15,000แล้วนะครับ ครึ่งทางของ 30,000แล้ว ปกติเนี่ย ถ้าฟ้าเปิดเนาะ เราจะเห็นวิว นะครับ เราจะเห็นวิวตรงนี้เป็นน้ำตกรูปหัวใจนะครับ แต่ว่า ช่วงไม่ดีเลยเนาะ ทั้งหมอกทั้งฝนนะครับ ตอนนี้ สายป่า Channel โคตรเดียวนะครับ ฝนตกหนักเขาไม่เกรงกลัวต่อฝนนะครับ
แล้วมันก็เปิดกระเป๋า รองน้ำฝนนะครับ
<laughs>
กระเป๋ากันน้ำกันฝน
สายป่าไม่ละลายน้ำนะครับ ครับตอนนี้ก็ เดินออกจาก 15,000 มาแล้วนะครับกำลังขึ้นไปที่ 20,000 เนาะ ฝนก็ ยังตกอยู่นะครับ ตลอดทางเลย ลมแรงมากนะครับตอนนี้ คิดถึงเพลงพี่เบิร์ดเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ นะครับ ฝนก็ไม่กลัวครับผม เนื่องจาก ตอนนี้น้ำเราหมดนะครับเดินมา เดี๋ยวต้องไปหาที่กรอกน้ำนะครับ ไหน ลำธารเล็กๆว่ะ
มาเที่ยวมันลำบากลำบาก เพื่อนเราอย่าง
นี่นะครับ นี่ครับน้ำกรอกน้ำจากลำธารนะครับ น้ำตก น้ำแร่นะน้ำแร่
วันนี้วันอะไรครับ
ดูความชันนะครับ ทางขึ้น ไป 20,000 ชันมาก หมดแรงเลยตอนนี้
ไม่น่าเอาขาตั้งกล้องมาเลย
กำลังขึ้นมาถึงยอด 20,000 แล้วนะครับ บอกได้ว่าหมดแรง ฝั่งนู้นนะครับวิวน้ำตก จุด 20,000 นะครับ ก็จะมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
ถ่ายรูปนี่เดี๋ยวกู
ครับ ตอนนี้พักที่ 20,000 เสร็จแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่ ยอดดอยมะม่วง 30,000 นะครับ เส้นทางนะครับ ทางลูกค้าบอกว่า ทางจาก 20,000 ไป 30,000 นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ชันมากนะครับตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าจะเดินตามผาไปนะครับ ซึ่งก็ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ ทางแคบนะครับ ระหว่างทางไปดอย 30,000 นะครับ สองข้างทางเป็นเหวนะครับ แคบมากนะครับ น่ากลัวมากเลย แล้วเสียวเลยนะครับ เห็นเนินที่จะขึ้นไป ดอย 30,000 ไหมครับ นี่แหละครับ จาก 20,000 ไป 30,000 สูงแล้วก็ชันมากนะครับ ดูบรรยากาศข้างล่าง เป็นเหวเป็นผานะครับ แล้วก็หมอกหนาด้วย ไปครับ ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ยอด 30,000 อยู่ตรงนู้นนะครับ ยอด 30,000 สูงสุดนะครับ น่าจะอีกประมาณสัก 20 นาทีนะครับ น่าจะถึง ไปครับไป เอาให้สุด นี่คือ เนินสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนขึ้น ยอด 30,000 นะครับ สุดท้ายละ เหนื่อยจริง ผมยอมรับเลย มาถึงแล้วนะครับ ยอด จุดสูงสุด
มากตบมือ
ปรบมือ
ตบมือหน่อย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ จุดสูงสุดยอดดอยมะม่วง 30,000 ดอยมะม่วง 30,000 ครับ ก็เดี๋ยวพักอีกสัก 5-10 นาทีเนาะแล้วก็เราจะเดินลงละ วันนี้ถือว่า mission complete แล้วนะครับ ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้เนาะก่อนมา ลงแบบทรมานมากนะครับ เจ็บ ชันมาก
ขวาซ้ายกลาง
ทำท่ากระโดด
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ลงมาจาก เปโตรลอซูแล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ดีมาก
ดูสภาพแต่ละคน
อย่าหามา
บอกเลยว่า
เดี๋ยวขับรถเดี๋ยวมัน
ให้เป็น
ยัดขึ้นนี่หมดเลยกระเป๋า
number one ของความลำบากนะครับ มาเที่ยวที่นี่
ทำดูวันของความลำบาก
จากการที่ไปเที่ยวที่อื่นๆมา
1,200 โค้งก็ลำบากอะไรสัตว์มันจะมี
เจอครบทุกบรรยากาศ ทั้งร้อนทั้งแดด ทั้งฝน ทั้งพายุ <laughs> มาอีกไหม <laughs>
เฮ้ยมึงเหลือ ทีรอซูนะเว้ยมึงอ่ะ ไม่มาทีรอซูไม่มาแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่ามันสบายไหมที่เรา
ทีรอซูนั่งรถอย่างเดียว
กระเป๋าใครนี่
ไม่สบายกับ
ครับก็ สำหรับทริปนี้ก็ขอ ปิดความลำบากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เราต้องไป ลำบากต่ออีก 1,119 โค้งเอ้ย1,219 โค้งนะครับ พรุ่งนี้
ไม่เอาขึ้นข้างบนเลยไหม
ครับผม เจอกันทริปหน้าครับผม
เพราะว่านั้น